สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนี่ครับ ผมมาสุ เดี๋ยวจะดึงน้องแคทครับ จมครับเข้ามาชักล่อง แล้วก็ บาด ดีที่มีสองตัวนะครับ เลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่ถ้ามีตัวเดียวเนี่ยต้องไปจ้างเข้ามานะครับนี่ อ่าลองดูครับ อ่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองดูครับ เมื่อกี้นี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับนี่สามหนึ่งสามกับร้อยนะครับ ร้อยโคมัสุ อ่าเกี่ยวก้อยกันแล้วครับ มาดึงมา ดึงโอ้หัวสักเลยครับ อันตรายครับตัวใหญ่ก็อันตรายเหมือนกันนะครับนี่ ตัวเดินไม่มีแรงเลยป่ะบอม ตัวเดินไม่มีแรงป่ะ มันแน่นมาเลย ถ้ามันเดินช่วยได้เนาะตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ตั้งลำใหม่ครับ เดี๋ยวป๋าจะลองดิ้นดูครับ โอ้ได้ครับได้นี่แบบนี้สบายเลยครับ อ่ะขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยว พื้นพื้น
พื้นพื้น <laughs> ปานเนน ปานเนนบอกว่าพื้นพื้นนะครับ
แค่นี้พื้นพื้น
ได้แล้วได้แล้ว อ้าว ไปแล้วครับไปแล้ว พอแล้วพอแล้วไปเลย อ๋อไปแล้วครับ ไปแล้ว ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับนี่ นี่ครับยังไม่พ้นขีดอันตรายครับ แต่เตรได้ได้ได้เรื่องนู้ แม่นะ อ่าไปแล้วครับ
เอาเราคืนยา
<laughs>
เอาเราคืนยามันก็จะลิกยา
ไอ้ตัวนี้มัน รอนี่เป็นหมูของนู้ว่ารอแค่ไหนรอนำนู้กำลังคลังจัง ต้องต้องเดินวิลก็เดินมาเดินโจตู้อยู่อนุเจงมาไหมนะรอนำ โอ้ เอาตัวนี้ก็ไหลไปครับ ตัวนั้นก็มา แน่น ไม่ต้องดึงอันนี้ไม่ต้องดึงดึงแต่ตัวนี้ครับ บอกไม่ต้องดึง ไม่ไหวครับ ถ้าดึงแล้วมันลื่นนะครับตัวนี้ต้องตั้งปุ้งกีไว้เฉยเลย นี่ครับต้องค่อยๆขยับมาอย่างนี้นะครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ไม่ไหวครับ นี่ครับ โอ้เมื่อกี้หายเลยครับ จี้ใจเต้นนะบัดเนาะ ว่า
เขาไปทำความดังเลิกเลย
โอ้ถ้าพอดตรงมือเฮ้ยมันเล่าแท้ๆเลย
เขาทำ
คำถามสุดได้ไหม พื้นพื้น
จะก็จะคลังจากเดิม
ป้าแนนบอกว่าพื้นพื้นนะครับ สู้ๆ
không tôiเลย
ว่า โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะขึ้นไหมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ